ผู้ที่น <magaz> ึ่งชื่ออย่างสมพาสมพาผู้ที่ 2. อเนียผู้ที่สอจกัาก e ันธาผู้ที่สาผู้ที่สบักอินโดนี่เด็กอินโดอันผู้ที่สเออผู้ที่สี่มแม่แหละเจ้าลืมลูกเจ้าคน้นึ่งถอนกัญธาชื่ออย่งอินเดียนั้นมอินเดียนะเออมโม่ใ่ใหญ่ไกัลูกเจ้าหรอเออลูกคนี่ลนืมลูกเจ้าของทุกคนนี่แหละพาเจ้าไว้ชิดเครื่องฟูงเคร่องอย่างเด้อนเด้อใจเด้อ มาอรอบวนะัวได้นั้นว่ามารอบน่ยว่าสิมีคนอยากเสวยเพิ่อนอยู่ไหนเ,<อ>เขียนเล็กน้อยนี่อยากมีคนอยากซื้อขนมซื้ออย่างเลี้ยงอยู่<อ>แต่ว่ากับเป็นอันนี้เจ้าหางเปซื้อกระดุงรวมกันเป็นแสนเนาะเออเอากระสไอยหลายว่าได้ว่าเบิ่งหลายคนก็มีแต่คนบูม,มีเอากระสอยกละเล็กละน้อยไปทุกคนเพ<อ>ราะาติไปทางหน้าอยู่เือพอดีอองมานี่กลายเป็นมาเห็นเพิ่นทีมันตกระดุอก <ขา S 2> มันนี้เหรอได้บอ พ่เบ่งเนะนี่ยยังอ,อ,อ,อโอ้ยจิ<ค>จิโอ,โอ้จะเอาจล๋อมานหม่หร่เอาปิดปิดน,น้อย,อยนี่ชื่อนี่อันนี้นแม่เพื่อนเพื่นมีลูกชายห้าคนอลูกชายหคนเจ้าหคนแล้วัวบุม้มีแล้วเขาจะกินกับบุ้มีเจ้านัะเงินจะใส้กับบุมีลูกห้าคนก เอาขนมให้เอาขนมเล็กน้อย,กยักับบมีนะจะางเนบีหมอน่น้อยนี่นดังไฟหน้าที่ดังไฟชื่ออย่งอินโดอินโดอันี้เดอมโอโมน่ับใจเด้อเ,อาเอาขาให้ได้กินขนมเาสาให้จะขนมนี่อันนี้กับ,บกมีเงินใช้คือกัน เด้อเอาไว้ให <Yeah. S 2> mm ้นั่นเครือนอนเจ๊ดไหมนอนเชิงเดินนิ่งอืมนอนเชิงอันนี้บอได้นอนเลยผู้ใดนอนต่ออูมีไฟรแต่ก่อนนอนนี่หรอเออแต่ก่อนนอนยู่ไม่ไหนลูกชายไปกันแล้วปะลูกชายเขาไปเลิงมั้ยเขาไปรวมไหมอนนี้มันแต่ก่อนอินโดอืมโอโมโอโมเอ้าเนี่เป็นไรวะไอ้หน่อยอีกผู้นึงเด้อผู้นึงเขาไปรวมแล้วอย่างจันทาเออถือผู้หนึ่งผู้ที่สอง ผู้ที่หน si totally> um, ึ่งเื้ออย่าสงภาสงภาผู้ที่สองเนี่ยผู้ที่สองแกนทาจกนทาผู้ที่สามผู้ที่สามบัอินโดนีเดอินโดนี้ผี่เออผ่แม่แหละเจ้าลืมลูกเจ้าคนหนึงโอ้กันทาเื้ออย่างอินเดียนั้นมออินเดียนนเออมออใหญ่ๆห็กลูกเจ้าเออลูกรนีืมลูกเจ้าของคนี่แหละ ลูกหลายหลายห้าคนผู้ชายเดผู้ชายมัเมื่อหนเอามาเราเห็นหมือนี้ดังไฟนึ่งเข้าเออนึเข้างเสื้อในกคอหได้เเด็กก็คือเดียวคิดตนในคอหก้เน้ย่ารอบก่อนเขาเอาเสื้อห้ามาแจกเจ้าของเมือบ้านเออกระเบอเห็นปณิมาอลไรเห็นอ้เฮียเบสเลยเครื่อเล่นตกินมือครัลูกชายผู้นึงอ่ะบไปไปเบสหรอเออไปเบส ปลาน้อยๆเก่บเลยเก่งขนาดนี้น้อยๆดังไฟเออดังไฟใช่ผู้นึ่งชื่อจันทานี่เอาน้องเหรอเออเอาน้องอีกบักนึ่งเลยจักมาไหมอะน้ำมาได้ใส่ผู้สาวฮะอาบน้ำมันจะผู้สาวหรือผู้บ่าวัน่ะผู้สาวมืดเลยผู้สาวมันจะอาบน้ำผู้มืดๆนี่ก็ไปอาบน้ำมาได้นี่มืดขึ้นนี่ก็ เขาสาธกพอน้ำเวยในเด้อขอให้เวยนึงจ้มไปนั่นแหละไมจัมือเวยนึงโอ้ข,อขอ้าบนึงก <fulfilling. S 1> oh, ันยังมุขเขาโอ้เขาจะตุงเนี่ยเขาให้นห้ไหนี่เลยลูกเลยให้แล้วเตลมือนะอยากกินขนมโอ้หาชาจาไว้เชื้เครื่องปรุงสร้างอย่างเด้อหนิเด้ออบใจเด้อวไนะ ว่าลารอบนมายว่าสิมีคนอยากเสวียเพื่อนอยู่ไหนเห็นเล็กน้อยนี่อยากมีคนอยากซื้อขนมซื้ออย่างเลี้ยงอยู่แต่ว่า <c oughs> พอมาลอมรอบน,นะครับเราเห็นเราบอกว่าเออพื่อนปอยู่เราเพิ่นไปใส่แล้วจ้างนัดจ้างเกี่ยวข้าวขานี่แหละได้ดข้าวเป้านึ่งจนจะโดนแล่สี่หาเดือนแล้วมันก็มดแล้วกินหลายคนที่บนันทึกก็กินแกงมะม้นี่แหละอ๋อกินมะม่ายังปลาชูนสำปล์บุ้ม ด้ร้กระห่ปลาเงนเนาะือปลาเอกนพกนีย่เขาได้กระดุงแสนนึ่งหกอกของเจ้าฮอันนี้ของไคจนีของเขาเนี่ยนะยืมหรอเยืมของเขายืมได้เหรอเออได้มือได้วยเลยได้่มือได้เขาปรยุเลยถัดไปกคันเดี๋าขันก็ซื้อเอาเบิ้นี่เหรอเบิ้นี่แสนนึงฮะบ่มีแต่กระดุงนะีจะกระดุง อ๋อเบิร์ตในเด็กบัวน่้เอามาเบิรนาค่ะข้าพเไม่ได้ขายทางป้านี้เจ้าถ้าได้ได้กระดุ้งเจ้าเสียังเลยเจ้าแบบเอามายืมของเขามาคือเก่าแล้วก็มาใส่กระดุ้งหรอโบไม่ได้ยืมให้เพื่น้องเฮ็ดให้อ๋อน้าชายพ่อจีอยากข้ากระดุ้งให้เจ้าเลยต้องเชื่อแกวุ้งนี่แหลเจะเบ้าซังยามัน เจ็ดเขาก็ไข่แล้วเจี๊ยไข่ี่น้องเขาล้ก็เป็นอันนี้เจ้าหหาไไป็ิซีกระดุง้งรวมการไปแสน,น,นเนาะ <c oughs> เขากระซ่อยหลายว่าได้ว่าเขาเบิ่งหลายคนก็มีแต่คนบ่มีเอากปซ่อยันละเล็กคนน้อยไปทุกคนคือพอดี <c oughs> ออกมานี้กันเลยมาเห็นขึ้นเขาม่ลูกไมีฝัวไอเออคือไข่เนยกรเล็ขอยู่นี่ กันนี่เจ้ากันเลยพู้เดียวกับลูกนี่เลยเออถกเบกับบมีเจ้าเมือหาเมืองอยู่สายจอ้าจแก่เมืออยู่สายแค่เกี่ยวกับน้ำท่วมอนเช้านี่มาลากกันแล้วมัว่าเมืองบ้านบ่่มนบ้านอันนี้ได้บ้านเจ้าเดี๋ยวหรือว่าบ้านไหอันนี้บ้านพ่อในน่ะพ่อเบอร์นอค่อยอยู่บ้านกะหนามกระบะนาจัดนี่เลยเบอร์เบอร์นอเดี้ยมันหามาอยู่บ้านพ่อพ่อมาอยู่แล้วก็มาอยู่เกิดให้เงินเต่าแล้วมาอยู่เออ เงี้ยเอื้อยเอื้อจะไปใช้แบนี้เอื้อยตายบาเรือเลยปลาเรือปลาเรือผู้เดียววันต้อนนี่แล้วกัดลูกเต้าอีกจะลูกนี่แหละจะซู่ไปอะไรเนาะเนี้ยชาชีตุนกับชาซู่เอานูกอีกใส่รอีตุนกับค่อยมารอบหน้าเดี๋ยวค่อยมาส่้อยเป็นอีกทีนึงทุกคนเอากัได้สร้อยได้ชำนี้เลยส่้อยให้เป็นได้เครื่องมือทำอาหารทีนั้นถ้าเพิ่นไปซื้อก็ได้ยในเพิ่งนี้เอากระเฉงทีไดมีกระดุงส่วนตัวนะทุกคน ันี้เดอ๋อแ้จะมาดูกรุ่งันนี้เหรอะไ้อข้่งเน่ปยังท่อ๋อก่าโอ้ร่จิรเออจ้าอมานะบ่เอาปิดปิอ้ออมันคุดจิลรอก็ใช่อันนี้คือการกนี้ว่ามีแต่ปลาปลาลรงหาตูประมาณดึดดื่นมาอันใส่อันนี้ก็ได้ใส่ดึกเลยก้านเอา กระดูกเทุกคนพื่นนในนั้นก็ย,ยังมีไฟอยู่นะโอเคไปกันเด้ออ่ะบ๊ายบายบ๊ายบายลูกน้อยหายบ๊ายบายลู <c oughs> เดี๋ยวมือหน้ามาเสีมาส่องเบื่อนถ้ามีเสื้อผ้าดีๆเอามาพักฝากสุดจิรวนัใน,ส,นสุดซอโต้ไฟฉันต้องให้ลูก